ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวใต้ ต่างทุกที่จังหวัด พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้อง ในเขต5ของจังหวัดสงขลา ที่เคารพรักทั้งหลายครับ จากการที่ผมได้รับ การร้องเรียน จากผู้สมัครสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งลงแข่งขันกับผมในเขต5ทำให้พี่น้องซึ่งทราบข่าวเนี่ย เป็นห่วงเป็นใยโทรศัพท์มาหาผมทุกวัน วันหนึ่งหลายร้อยสาย ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลาอย่างเดียวครับ หลายๆจังหวัดในภาคใต้ พอพี่น้องกลัวว่า พรรคประชาธิปัตย์จะถูกยุบ เพราะข่าวออกไปว่าพนันหลายคนก็กลัวว่าผมเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เนื่องจากทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง ผมขออนุญาตอธิบายข้อเท็จจริง ให้พี่น้องได้รับทราบพี่น้องจะได้ให้กังวล ให้สงสัยสักที่หนึ่งครับ พี่น้องที่เคารพครับ มาตรา 73 อนุ 3 ของพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กำหนดไว้ว่า ห้ามให้ผู้สมัคร หรือบุคคลใดๆ จัดให้มีมหรสพมีงานรื่นเริง แล้วใช้โอกาสนั้นเนี่ยมาหาเสียง ก็แปลว่าถ้าผู้สมัครคนหนึ่งคนใดจัดงานให้คนมามาก แล้วก็หาเสียงให้ตัวเองอันนั้นผิดแน่นอน หรือให้เพื่อนฝูงคนใกล้ชิด จัดงาน มีมหรสพมีงานรื่นเริงแล้วให้ ตัวผู้สมัครไปหาเสียงนั่นกับผิด แต่สำหรับเรื่องนี้ข้อเท็จจริงนั้น มีอยู่ว่า วัดธรรมโคตเนี่ยครับ นี่หลวงพ่อคงหรือตาหลวงคง ซึ่งพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกอำเภอ ให้การเคารพบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอำเภอสิงหนครเนี่ย ผมว่าทุกคน เคารพบูชาครับ ตัวผมเองก็เหมือนกันครับ ผมให้ความเคารพของหลวงคงนี่ อย่างสูง ผมเนี่ยทุกปีถ้าไม่ติดอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมจะไปรวมทุกปีงานนี้ครับ เพราะเป็นประเพณีที่ทำติดต่อกันมาเนี่ย ผมว่าเกิน20 ปีแล้วมีการแบกหามตาหลวงคงออกมาจากโบสถ์แต่เวียนรอบโบสถ์เนี่ย3 รอบ ลักษณะการเวียนก็ต้อง มีรองยาวบ้างมีรองเพลง เพราะว่าในพิธีกรรมนี้มันต้องสนุกสนานรื่นเริงรำไปได้ด้วยได้ทุกคนที่เข้ารวมก็ต้องเป็นพนันหมดทุกคน ผมพอดีวันนั้นกับไปหาเสียงในเขตเทศบาลเมืองสิงหนคร ก็ตั้งใจจะไปรวมกับ รู้ว่ามีการแห่พอดีในวันนั้น ก็เข้าไปสักการะไปลูบหลวงพ่อคงแล้วก็เอามาลูบหน้าแล้วก็แบกห้าม พอแบกห้ามไปเรื่อยๆกับเปลี่ยนกับคนอื่นมั่ง แต่ก็อยากให้ครบ3 รอบเนื่องจากถือว่าจะครบ3 รอบเป็นสิริมงคล ข้อเท็จจริงที่นี่ปรากฏว่าผมแลที่นาชาวบ้านที่รวมงานนะผมแลแล้วเกือบ 100% จริงครับ เขาเชียร์ผมจริง แลลักษณะครับแต่ ไม่ใครแสดงออกเลยเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่า 99% เชื่อผม ครับว่าข้าวสู้รอบที่3ครับ เขามีเสียงโหลดออกมาว่า เชียร์เบอร์3หน่อยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสมผมก็ ให้ลูกน้องคนหนึ่งไปบอกว่า อย่าพูด นี่คือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่อยากให้ใครมาเที่ยวหาเสียงให้ผม เขาก็หยุด ผมก็เกือบจะถึงรอบที่3ไปแล้ว ผมก็เดินออกจากงาน แล้วก็บอกให้ผู้ช่วยสสผมเนี่ยครับ ไป ลงประจำวัน แสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ใจว่า <coughs> เราไม่ได้มาหาเสียง ก็เราไปรวมงานวันที่3วันที่4เนี่ยผู้ช่วยสสผมได้ไปลงประจำวันไป ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้มีเจตนา ที่จะไปหาเสียงจากตัวผมเอง ครับปรากฏว่าพอวันที่5เนี่ยครับมีผู้สมัครพรรคหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองก็อยู่ รวมด้วยในวันนั้น จะเห็นอยู่ในภาพ แต่เขาอาจจะเดินรอบไม่ได้เนื่องจากว่า ข่าวที่สัมผัสไม่มีใครเชื่อเขาเลย นั่นคือข้อเท็จจริง เขาเลยก็ต้องเดินออกไปยืนเล่อยู่กลางทางเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง มั่นใจนะครับว่า ไม่เข้าองค์ประกอบของความผิดเพราะไม่ใช่ผมจัด แล้วไม่ใช่พรรคพวกผมจัดเป็นงานที่เจ้าอาวาสจัด แล้วก็มีเงินอุดหนุนมาจากเทศบาลเมืองสิงหนครมา ผมว่าเกิน10 ปีนะครับ แล้วว่าใครมาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครก็ต้องอุดหนุนงานกับงานประเพณี ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาชี้แจง สั้นๆให้พี่น้องชาวใต้ผมที่รักประชาธิปัตย์ พี่น้องชาวสงขลาผม ที่รักผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในเขต5ของจังหวัดสงขลา ซึ่งผมเชื่อว่า 80-90% หลักห่วงใยผม โทรศัพท์มาหาผมทุกวันปรามีมาเยี่ยมผมทุกวันผมเองต้องออกไปหาเสียงในหลายๆพื้นที่ ต้องกราบขออภัยพี่น้องด้วยไม่สามารถอยู่รองรับพี่น้องได้แต่ผมให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องว่าสิ่งที่ผมทำลงไป ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างแน่นอนครับก็กราบขอบพระคุณครับ